นะคะ อันนี้ก็คือน้ำเกลือ เสร็จแล้วใช้น้ำเกลือ เราต้องมีขยะเนาะ อ่ะ เอา เอา เท เทน้ำเกลือใส่สำลีนะคะ ก้อนที่หนึ่ง มือเราสะอาดอยู่แล้วเนาะ เราก็ล้างปุ๊บ ก้อนที่หนึ่งนะคะ ก็บิดหมาดๆ เช็ดหัวตามาหางตา ชั้นบนก่อนนะคะ ข้างบนก่อน เปลือกตาบนก่อน เช็ดจากหัวตามาหางตา ก้อนที่หนึ่งทิ้งไปเลย เราก็ดูถ้ามีหนองมีเลือดมีอะไรก็คอยบอกหมอด้วยเวลามานัดนะคะ ต่อไปก้อนที่สองนะคะ ก็เป็นเปลือกตาล่าง นอนก็ได้ค่ะ แต่นี้เราต้องทำให้คนดูเยอะ คุณยายลืมตาขึ้นนิดนึง เออ ดึงเปลือกตาล่าง จะหลับก็ได้ จะลืมก็ได้ ไม่เป็นไร เพราะน้ำเราสะอาด ต่อไปก้อนที่สองสามนะคะ ก็เช็ดจากหัวตาตรงกลาง จากหัวตามาหางตา ถ้ายังมีขี้ตา มีเศษ น้ำไอ้น้ำยา มันสกปรกอยู่ หนูก็จะเช็ดหลายครั้ง แต่ก็เช็ดอย่างเงี้ยนะคะ คือเช็ดจากหัวตาไปหางตาแล้วทิ้ง ห้ามวนไปวนมาเนาะ เพราะการวนไปวนมาเชื้อโรคแทนที่จะออก มันก็ได้ไปฝังอยู่ในตาคุณยาย ก็จะทำให้ติดเชื้อ ต่อไปตรงกลางนะคะ จากหัวตาคุณยายลืมตาค่ะ หัวตามาหางตา เบาๆนะคะ ไม่ต้องทำแรงนะ ช่วงอาทิตย์แรกเราต้องถนอมไว้ก่อน เพราะว่าแผลมันยังไม่ติดดี หลังจากนั้นนะคะ เราก็หยอดตา ให้ให้คุณตาคุณยายเงยหน้าขึ้น หรือคุณป้าคุณลุงทั้งหลายนะเงยหน้าขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงเปลือกตาล่างลง แล้วก็หยอดตรงแอ่งกลางๆ อย่าไปหยอดหัวตานะ ทำไมไม่ให้หยอดหัวตา มันจะเป็นยังไงคะ ขมลงปากลงคอ เคย เคยทำไหม หยอดตาแล้วมันจะขมๆอ่ะ ก็เราไปหยอดหัวตากันไง ต้องหยอดเปลือกตาล่างตรงกลาง อ่ะ เปิดได้เลย เงยหน้าขึ้นคุณยาย แล้วหนูก็ดึงเปลือกตาล่างลง นั่นแหละ ดึง คุณยายลืมตาสูงๆ ไม่ต้องหยอดเยอะนะคะ หนึ่งหยด สองหยด สามหยด มันมีประสิทธิภาพเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหยอดเยอะ มันจะได้ไม่ต้องเปลือง บางคนหยอดเกือบครึ่งขวด ประสิทธิภาพก็เท่ากับหนึ่งหยด แล้วก็สิ้นเปลืองนะคะ แล้วคุณหมอจะให้ทำอย่างเงี้ยประมาณ สิบสี่ วัน ครั้งนี้เราจะให้ไปถึงวันที่ ยี่สิบหก ก่อนนะคะ น้ำยาทั้งหมดเนี่ย แล้ววันนัดถ้ามีปัญหาคุณหมอจะสั่งยาเพิ่มค่อยว่ากันอีกทีนึง บางคนแผลแห้งกิ๊กไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ต่อไปเป็นการปิด เขาเรียกว่าที่ครอบตานะคะ ไอ้โม่งเรานี่แหละเนาะ วิธีการปิดนะคะ เราจะเห็นไหมว่าตรงเนี้ยเราจะมี เห็นไหมคะ มันจะเข้ากับจมูกเราพอดี ถ้าเราปิดไม่ดีบางทีมันไปบัง แล้วก็แบบหมอมองไม่เห็นมองไม่เห็นจริงๆเราเราวางไม่ถูก เห็นไหมคะ มันจะเข้าพอดี curve กับจมูกเรานะคะ เอียงอย่างนี้นะ เอาพลาสเตอร์มาแปะเลย อ่ะลูกสาว โอเค ทีนี้รอบตานะคะ รอบตาพอเช็ดตาแล้วถ้ารอบตาคุณยายมันสกปรกอะลูกหลานสามารถใช้สำลีเช็ดได้นะคะ นอกเหนือจากดวงตาไปแล้ว ทีนี้ไปอาบน้ำล้างหน้ากันได้ไหมคะ คุณตาคุณยายได้ไหม เช็ดเอาเนาะ เช็ดเอาก่อนนะคะ แปรงฟันแรงๆได้ไหม ใช้แปรงอ่อนๆ แปรงได้นะ เดี๋ยวมากลิ่นแรงเลยนะ แปรงได้นะคะ หรือใช้แปรงอ่อนๆ แปรงฟันนะคะ อยากสระผมก็อย่างที่บอก ไปให้นอนให้ลูกหลานสระผมให้นะคะ เวลาปิดอันนี้อันเอาใหม่ อันนี้ปิดตรงกลางคุณยายจะมองไม่เห็นเลย ปิดรูพอดี เพราะฉะนั้นเอาข้างๆลูก เอาข้างๆ นี่ข้างๆ ตรงที่ไม่มีรู อีกอันหนึ่งค่ะ นี่แล้วก็ตรงนี้ เบี่ยงมาตรงนี้ได้เนาะ พอเข้าใจนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยไปปิดตรงกลางคุณตา เป็นไงคะ สายตาฉันกำลังมองออกไปเลยมันปิดแล้วมันบังหมอ มันฝ้า มันมองไม่เห็น หมอปิดผิด นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปบ้านไปแกะกันใหม่ เข้าใจยัง พอเข้าใจนะคะ ทำอย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งใส่ป้องกันนะ ลูกหลานกระโจนใส่ หรือว่าไปกระแทกกับ อ่า บางทีเดินไปชนนู่นชนนี่ อีตัวนี้มันจะช่วยได้นะคะ อันนี้ก็ฝากด้วย